สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ผมเจมส์ ลาลีกาเจอกันเหมือนเช่นเคยในช่วงลาลีกาอัปเดตเรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนนะครับ เมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมามีฟุตบอลถ้วยของสเปนกับโคปา เดล เรย์รอบ 32 ทีมให้ได้ติดตามชมกันนะครับ ซึ่งรอบนี้ก็จะเป็นรอบที่ทีมจากระดับลาลีกาจะได้ลงสนาม และเมื่อคืนนะครับเรอัล มาดริดก็ลงเล่นในเกมที่ไปเยือนกับตาลาเบล่านะครับตาลาเบล่านะครับเป็นทีมที่อยู่ในเมืองตาลาเบล่าเดลาเรนา อยู่ในจังหวัดโตเลโด จังหวัดโตเลโดเนี่ยถือว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆของประเทศ เป็นเมืองเก่านะครับเป็นเมืองหลวงเดิมของประเทศสเปน อารมณ์ประมาณอยุธยา แถมระยะทางจากมาดริดไปโตเลโดก็พอๆจากกรุงเทพไป อยุธยาเหมือนกันนะครับ ประชากรเนี่ยทั้งเมืองเนี่ยนะครับ ของตาลาเบล่าเนี่ยสามารถเข้าไปนั่งอยู่ในสนามซานติอาโกเบนาเบลได้หมดทุกคนเลย แถมยังเหลือที่ว่างด้วย เพราะว่ามันความจุของเบนาเบลมันมากกว่า 83,000 คน ซึ่งเป็นจำนวนประชากรที่เมืองตาลาเบล่าเดลาเรนานั้นมีด้วย compare เห็นความแตกต่าง นะครับ เรื่องของ ความยิ่งใหญ่นะครับของทั้งสองทีม แต่พอลงไปเล่นในสนามแล้วความแตกต่างเราก็เห็นไม่มากเท่าไหร่นะครับมาดริดชนะแบบหืดจับชนะแบบเหน็ดเหนื่อย 3-2 นะครับ line up เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยทางด้านชาบิอลอนโซก็มีการปรับเปลี่ยนผู้รักษาประตูให้อังเดรลูนินลงสนาม แบ็คขวาไม่มีให้ใช้งานเท่าไหร่ ก็เปิดโอกาสให้ดาบิดคิมิเนสจากทีมกาซิยาลงมาเล่น แบ็คซ้ายเป็นฟรานกาเซีย คู่เซนเตอร์ใช้อัมโรคาเดลากับดินเฮาเซนที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาได้ไม่นานนะครับ ด้านกลางดานี่เซบายอสอาดากืนแล แนวรุกมี เคลียนเวปเป้อยู่ทางด้านซ้ายทางด้านขวาเป็นเอนดริกนะครับ แล้วก็ หน้าเป้านะครับใช้ทางด้านของกอนซาโล ส่วนหน้าต่ำนะครับใช้มาสตานตัวโนลองปรับจากตัวริมเส้นมาเล่นเป็น playmaker อยู่หลังกองหน้า ซึ่งก็ปรากฏว่าทั้งทีมโชว์ฟอร์มออกมาได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ นักเตะที่อลอนโซส่งลงมาเล่น ก็ต้องบอกว่า ทำผลงานได้ ต่ำกว่ามาตรฐาน อย่างตรงกลางเซบายอสเนี่ยไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลย อารากือแลนอกเหนือจากลูกฟรีคิกที่ได้ลุ้นนะครับ ที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรมากเช่นเดียวกัน ดีนเฮาเซนนะครับ คุมแนวรับได้ไม่นิ่งนะครับ อาจจะเพิ่งหายเจ็บกลับมาจังหวะจากคนอาจจะยังไม่ดีนะครับ ส่วนอัมบาโรกาเดลาสยิ่งเล่นยิ่งชัดเจนนะครับว่าตำแหน่งเซนเตอร์เนี่ยไม่ใช่ตำแหน่งที่เขาถนัดเท่าไหร่นะครับ ก็มีที่โดดเด่นก็คืออันเดรลูนินกับจังหวะเซฟสวยๆ โดยเฉพาะช่วงท้ายเกมไม่อย่างนั้นเนี่ย มาดริดอาจจะได้เล่นช่วงต่อเวลาไปแล้วนะครับส่วนอีกคนหนึ่งที่ทำได้ดีนะครับก็คือ เอนดริกนะครับเล่นแล้วดูมีชีวิตชีวามีจังหวะจ่ายสวยๆให้เอ็มบัปเป้มีจังหวะยิงเองจากลูกเปิดของคิมิเนสนะครับ ก็น่าเสียดายเหมือนกันว่าเอนดริกอยู่ไม่ จบเกมนะครับอยู่จนถึงนาทีที่77แล้วเราก็อาจจะไม่ได้เห็นเอนดริกในฤดูกาลนี้อีกก็เป็นได้เพราะว่ามกราคมมีโอกาสสูงมากที่จะย้ายไปอยู่กับโอลิมปิกลียงนะครับส่วนคลียันเอ็มบัปเป้เอาจริงๆต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์นะครับเกมแบบเนี้ย ทำไมถึงออกสตาร์ทเป็นตัวจริงแถมเล่นเต็ม90นาทีถ้าจะให้คาดเดาก็น่าจะเป็นเรื่องของการลุ้นสถิตินะครับที่เอ็มบัปเป้ตอนนี้ลุ้นทำสถิติยิงประตูสูงสุดใน1ปีเพื่อทำลายสถิติของคริสเตียโนโรนัลโดที่ทำเอาไว้ใน1ปีปฏิทินเนี่ยโรนัลโดเคยทำเอาไว้ที่59ลูกเอ็มบัปเป้หลังจากจบเกมที่ตาลาเบล่านะครับเขาทำไปทั้งสิ้น58ลูกก็เหลืออีกประตูเดียวเท่านั้นนะครับอย่างไรก็ตามถ้ามองกันถึงหลักเหตุและผลและ โปรแกรมการแข่งขันของมาดริดเนี่ย ก็คิดว่ามันไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ที่จะเอาเรื่องของสถิติมานำนะครับเพื่อที่จะลงสนามในเกมเล็กๆแบบนี้นะครับ ในส่วนของอลอนโซ นะครับก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเหมือนเดิม ผลการแข่งขันพอได้นะครับรูปเกมนี้พอเลย ก็คือนักเตะ มุ่งมั่นพยายามทำนะครับอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี แต่รูปเกมมันไม่มานะครับมันดูแบบ ไปกันคนละทิศคนละทางดู ไม่อยู่กับ ร่องกับรอยไร้รูปแบบนะครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่ทีมต้องพึ่งพาการเซฟของผู้รักษาประตูซึ่งคราวนี้เปลี่ยนมาเป็นติโบกุกเป็นจากติโบกุกตัวมาเป็นอันเดรูนินแล้วก็การยิงประตูของคลียัน เอ็มบัปเป้เพื่อเก็บชัยชนะ ก็เรียกได้ว่ายังเป็น เรื่องเดิมๆรูปแบบเดิมๆเกมไม่ดี ชนะได้เพราะการเซฟของประตูแล้วก็การยิงของศูนย์หน้าอย่างเอ็มบัปเป้ โดยภาพรวมก็ยังเป็นมาดริดที่อาศัยความสามารถเฉพาะตัวของผู้เล่นที่เหนือกว่าเบียดเอาชนะไปได้ซึ่งผลนี้ก็เรียกได้ว่า เป็นคู่ต่อสู้ระดับดิวิชั่น3และก็อยู่ในโซน ตกชั้นด้วยนะครับ ถ้าจะมองในแง่ร้ายคงจะพูดกันได้ไม่จบเอาเป็นว่ามองในแง่ดีแล้วกัน ยึดคำพูดของชาบี อลอนโซหลังเกมว่าโอเค ผมพอใจกับเกมนี้อย่างน้อยเราก็ได้ผลการแข่งขันที่ต้องการกลับออกมา